อุทัยธานี ป้าลั่น ขอโทษนักใจบุญทั้งน้ำตา ต่อไปจะไม่โพสต์รับบริจาคอีก หลังโพสต์เปิดรับบริจาคมานานถึง สาม ปี เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับข่าวสารจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก ว่าได้มีเฟซบุ๊กรายหนึ่งชื่อว่า ผมนักสืบตามล่าคนโกง ได้ออกมาเตือนภัยโดยระบุใจความว่าผู้ดูแลกลุ่มช่วยระวังเคสนี้ด้วยครับ ได้มีนางจันทา ศรีแก ไล่โพสต์ขอรับบริจาคเงินตามกลุ่มอื่นๆมานาน สามถึงสี่ ปี เงินที่ได้รับบริจาคไปคงมากพอสมควรสำหรับการเดินทาง เตือนภัย ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ล่าสุดได้สืบหาไปยังเฟซบุ๊กดังกล่าวที่ชื่อจันทา ศรีแก สืบว่าได้มีตัวตนจริง ได้พักอาศัยอยู่บ้านพักที่ตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี จึงได้เข้าสอบถามถึงเรื่องดังกล่าว โดยเปิดเผยว่าตัวเองชื่อป้าจันทา ศรีแก อายุ สี่สิบหก ปี ได้เปิดรับบริจาคจริง โดยเปิดรับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เงินมากกว่าหลายหมื่นบาท เนื่องจากก่อนหน้านี้ตัวป้าเองมีลูกป่วยเป็นโรคลมชัก ลิ้นหัวใจรั่ว ตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่ หนึ่งคน รักษามาโดยตลอดจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวป้าเองก็ได้ขอรับบริจาคตามกลุ่ม เฟซบุ๊ก โดยระบุไว้ว่าขอช่วยเหลือค่าเดินทางค่าใช้จ่ายน้องผ่าตัด น้องเป็นโรคลมชัก ลิ้นหัวใจรั่ว ล่าสุดก็มีนักใจบุญบริจาคมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้รูปเด็กที่นอนป่วยมาลงโพสต์ จนทำให้เกิดกระแสทางโลกโซเชียล โดยตัวป้านั้นเห็นข่าวแจ้งเตือนเกี่ยวกับตัวป้าที่ เฟซบุ๊ก จึงอยากจะขอให้สื่อช่วยลงข่าวว่าตนเองขอปิดรับบริจาคและขอโทษกับสังคมว่าตัวป้านั้นไม่หยุดรับบริจาคทั้งนี้ตัวป้าเองก็รู้สึกผิด แล้วขอขอบคุณกับนักใจบุญในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก หากทำอีกก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ดังกล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ให้ตัวป้าเองพาไปหาเด็กดังกล่าว ที่ปัจจุบันอายุ แปดถึงเก้า ปีแล้ว พักอาศัยอยู่กับตัวป้าที่เป็นแม่ของเด็กพร้อมตัวป้าก็บอกว่าน้องร่างกายดีขึ้นกว่าเดิม แต่ต้องรอทางหมอสั่งผ่าอีกครั้ง
อันนี้แบบไม่มีไฟฟ้าแล้วค่ะคุณป้า ไม่มีไฟใช้เนาะ ตอนนี้แกก็สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะคุณป้า
ก็ ก็ชักเกือบทุกวันเหมือนเดิมอะจ้ะ
อืม แต่ก็ยังชักอยู่เนาะ แต่ว่าอาการแกดีขึ้นบ้างยังคะ
ก็พูดรู้เรื่องขึ้นจ้ะ
พูดรู้เรื่องขึ้นเนาะ คุณป้าคะ แล้วก่อนหน้านี้น้องเขาเป็นอะไรนะคะ
เป็นลิ้นหัวใจรั่วลมชัก
ตั้งแต่อายุกี่ขวบคะคุณป้า
ลิ้นหัวใจรั่วเป็นตั้งแต่เกิดจ้ะ
อืม
ลมชักเป็นตอนสองขวบ
อืม ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เก้าแล้วค่ะ
อืม ได้ผ่าตัดบ้างยังคะ
ลิ้นหัวใจรั่วผ่าไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ
อืม
ต้องผ่าอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็ทำการขอบริจาคตั้งแต่ปีพศอะไรนะคะ
สองห้าหกสาม
อันนี้ปีพศสองห้าหกห้า
ค่ะ
ก็คือ ขอมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วยอดเงินคุณป้าจำได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่ละ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มขอเลยใช่ไหมคะ ประมาณห้าหมื่นจ้ะ
ข่าวเนี่ย
เห็นค่ะ
อ่า คุณป้าอ่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นข่าวแล้ว
ก็ตกใจค่ะก็ ตกใจแล้วก็กลัวเหมือนกัน ก็ เพราะว่า เขาก็ห้ามไม่ให้โพสต์แล้ว ก็ตกใจจ้ะ ก็วอนขอโซเชียลให้โอกาสให้อภัย ก็จะปิดรับตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณผู้ใจบุญที่มอบเงินให้น้องด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ก็อยากขอบคุณคนที่ช่วยเหลือน้องจ้ะต่อแต่นี้ไปก็จะขอปิดรับบริจาคผ่านจอทีวีตั้งแต่วันนี้จ้ะ
ก็จะไม่ทำอีกแล้วเนาะ
จะจะไม่ทำอีกแล้วจะจะปิดรับตั้งแต่วันนี้เลยจะผ่านจอทีวี ขอโทษ ประชาชน และโซเชียลทุกท่านนะคะ เนื่องจากที่กรณีที่เห็นโพสต์ได้ตอนนั้นได้เปิดรับบริจาคจริงค่ะแต่ได้หยุดบริจาคไปแล้ว เพราะว่ามีกรณีข่าวขึ้นมา และขอ ขอบคุณทุกท่าน ที่มอบเงินช่วยเหลือน้อง หนูจะไม่ โพสต์อีกแล้ว
News24 ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน